วันนี้เราพามาแอบดู พลายงามทำใส่พ่อใหญ่นะครับผม ฝนตกหนักครับ วันนี้ฝนตก ตั้งแต่ตอน บ่ายครับผม บ่าย 2ครับ เดี๋ยวนี้นี่ 2-3 วันที่ผ่านมานี่ ฝนตกดีมากครับผม ตกติดกันเลยครับ วันนี้ก็มาดูนะครับ หลังฝนหยุดตกนะครับ มาดูอาการคึกของพลายงามครับผม ช้างหนุ่ม เนื้อตัวนี่ มอมแมมมากเลยครับ พลายงามนี่ ช้างหนุ่ม ไม่รู้จัก รักษาตัวเลยนี่ โอ้โหดูครับดูทำใส่พ่อใหญ่นะครับนี่ เพราะพ่อใหญ่อยู่หลักสิริมงคลทางนู้น อันนี้ผมแอบถ่ายนะครับผมถ้าผมเข้าไปนี่เขาจะหยุดเล่นนะครับ ผมจะให้มาดูตอนที่เขากำลัง เล่นนะครับผมกำลังคึกนะครับ ถ้าผมเข้าไปนี่ เดี๋ยวมันจะขัดจังหวะเขานะครับผม <laughs> อันนี้ก็ เล่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ธรรมดานะครับผม ฝนตกอากาศเย็นนะครับช้างก็จะ คึกหน่อยนะครับผมแล้วก็ เล่นกลนะครับเพราะว่ามันแฉะนะครับผมมีโคลนมีอะไรบ้างนิดหน่อยก็เล่นครับ <coughs> ดูเขาทำ มีการเล่นงงเล่นไงครับวันนี้ คุณพ่อก็ไม่อยู่นะครับ ดูเขาทำครับ ดูทำดูทำ เอา แอบถ่ายนะครับนี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่เขาหายตกมันเขาจะหมั่นไส้เอานะ พลายงามนี่ยังไม่เคยเจอนะครับผม ยังไม่เคยโดนพ่อใหญ่ ตอนโมโหนะครับ สิริมงคลนี่เคยเจอพ่อใหญ่โมโหแล้วครับผม รู้แล้วครับแต่อันนี้นี่ ยังไม่เคยเจอนะครับถ้าพ่อใหญ่โมโหขึ้นมานี่โอ้โห สุดยอดนะครับ พ่อใหญ่เขาไม่อยากโมโหใส่หลานนะครับ <laughs> ดู มีการโยนหญ้าโยนอะไรใส่ครับ ตอนนี้ก็คือแอบถ่ายนะครับผม ตากล้องมาพอดีเลยครับ <coughs> ตากล้องมาพอดีครับผม โอ้เห็นพายงามเล่นกลครับเนื้อตัวมอมแมมมากเลย ผมว่าจะ แก้อาบน้ำสักหน่อยครับแต่ว่าคุณพ่อก็ไม่อยู่นะครับเพราะว่า คุณพ่อมีธุระเยอะครับ <laughs> เอ้า โยนสับรถให้กินก่อนนะครับอันดับแรก ผมว่าจะอาบน้ำให้นะครับแต่ว่าก็ บรรยากาศมันเย็นนะครับผม บรรยากาศมันเย็น ด้วยครับแล้วก็ ช้างมันก็จะ กล้าๆหน่อยนะครับผม มันก็อันตรายนิดหน่อยครับ เอ้า ช้างมันก็จะห่าวๆหน่อยครับ ดูครับพูดถึงนี่ ขาที่ห้าเริ่มออกครับ เอ้า <laughs> เดี๋ยวเรามา จับอาบน้ำกันหน่อยนะครับผมถึงคุณพ่อมาอยู่แต่ว่า พี่ปาล์มก็ยังอยู่นะครับยังช่วยดูกันได้ครับ เดี๋ยวเรามาจับอาบน้ำสักหน่อย เนื้อตัวมอมแมมเหลือเกิน โอเคครับ ตอนนี้นะครับ คือว่า มันก็จะเกินไปนะครับผม คือ ดูสภาพพายงามนะครับ เลอะเทอะไปหมดครับผมว่าจะแก้อาบน้ำสักหน่อยครับ แต่ดันฝนตกอีกครับผม
พระอินทร์ไม่เป็นใจ
โอ้ ฟ้าฝนไม่เต็มใจเลยครับนี่ ว่าจะแก้พายงามอาบน้ำถ่ายคลิป ดีๆหน่อยนะครับดูครับฝนลงมาอีกแล้ว
ใกล้ถึงวันไปแห่งานไงฝนตกทุกวันเด้ไม่ได้ขี่ช้างทำตัวนี้
ใช่ครับไม่ได้ขี่ช้างซ้อมช้างเลยครับผมวันที่11ก็ต้องไปแห่งานนะครับ
วันที่20
เดินทางวันที่10นะครับผม ถึงไม่ได้แก้พายงามอาบน้ำก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ
เจอกันครับ เจอกันครับ วันที่10ครับอำเภอจักราชครับ
ครับ
ช้างไม่โหลครับแต่ควานโหล
เอาตัวไหนไปครับ
ก็จะเอาลูกอ้อไปแห่ครับ
<laughs> ก็จะเอาต้นอ้อกับยักษ์น้อยไปครับ สงสัยพายงามเขาจะหนาวนะครับผม เขาหนาวครับเขาเลย โอ้โหฝนก็เลยตกแบบ พอดีเป๊ะเลยครับ ก็กำลังจะเตรียมกล้องเตรียมหอกเตรียมตะขอถ่ายคลิปนะครับผม
กำลังวิ่งไปเอาหอกครับ
ครับฝนขัดจังหวะก่อนครับโอ้โห ช่วงนี้นี่ถ้าไม่ได้ลงคลิปนี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยครับ แบบว่ามัน ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยครับผมฝนมันตกครับ พื้นที่อะไรก็แฉะหมดครับ วันนี้ก็ว่าจะถ่ายสุพรรษาครับ
อันตรายครับ
ฝนก็ตกครับ
มันถ้าช่วงฝนตกนี่ถ้าช้างจะพูดอะไรรุ่นนี่เขาจะ ห้าวนะครับ เขาจะมีอาการแบบคึก
ใช่ครับคึกด้วยครับ
โดนลมฝนโดน ฝนนิดหน่อยเขาก็จะคึกเขาก็จะเล่นกล
ถ้าหน้าหนาวมานี่โอ้โห เขาจะ อันนี้นะครับห้าวใส่ควานหน่อยนะครับผม แบบว่าคึกนะครับเล่นกลเล่นอะไรไปก็ตะเลิดบ้างครับ ตะเลิดเล่น ใส่ควานอีก หลายหลายนะครับผม
ถ้าความ สั่งรอบสองรอบไม่อยู่แล้วก็คือ ต้องระดมพลแล้วครับ
ใช่ครับ ก็คือ แบบว่าน่าจะ ก็ต้องดูอาการเขานะครับผม ถ้าวันไหนเขาสั่งง่ายสั่งยากนะครับ
ต้องดูฤดูเขาตกมันนะครับเขาจะตก
ใช่ครับต้องดู
ช่วงไหน
อากาศดู
หลายๆอย่าง
นะครับแต่ละวันสั่งเขาได้ไหมสั่งไม่ได้ครับถ้าสั่งไม่ได้ก็ ไม่ต้องแก้ครับเพราะว่ามันก็อันตรายแก่เราด้วยครับเพราะว่าคุณพ่อก็ไม่ได้อยู่ครับ
ยิ่งอยู่คนอยู่ถ้ายิ่งอยู่คนเดียวห้ามแก้ครับ
ใช่ครับ
แต่ผมเก่งครับผมแก้ได้ครับ
ผมนี่ ถ้าผมอยู่คนเดียวนี่พายงามนี่ผมจะ ไม่แก้ขี่เลยนะครับ แต่ถ้าอยู่กับพี่ปาล์มนี่ก็ จะแก้ขี่ครับถ้าบรรยากาศดีๆนะครับ ยักษ์น้อยนี่คนเดียวหรืออะไรก็ได้ครับยักษ์น้อย
ถ้า แดดออกไม่
คนเดียวก็ได้ครับ
ครึ้มไม่ลมไม่มีลมอะไรก็ พาแก้ได้อยู่ครับ
ใช่ครับวันนี้นี่ ฝนลงมาอีกแล้ว เดี๋ยวสักหน่อยผมว่ามันน่าจะตกมาแรงนะครับ เชื่อไหมครับนี่ถ้าว่าปิดคลิปไปนี่ฝนมันจะหยุดนะครับ อ่ะ ยังไงก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน่อยครับพาไปดูพ่อใหญ่กับ ยักษ์น้อยข้างหลังหน่อยครับเป็นไง
กี้ผู้ใหญ่ปะ
<laughs> คุณพ่อไม่มาเลยครับตอนนี้ ผมว่าจะเก็บมูลรอแล้วนี่ <coughs> ส่วนกระท่อมน้อยของผมก็ทำไว้ก็โอ้โห ฝนสาดเข้าเปียกหมดครับ เดี๋ยวพามาดูพ่อใหญ่ก่อนเลยครับ พ่อใหญ่ ส่วนมากนี่ช้างจะชอบตกมันตอน หน้าหนาวนะครับผมช่วงฝนช่วงหนาวนี่แหละครับ วันนี้ลูกหลานไม่ได้มาทำอะไรนะ ไม่ให้ดูโอ้โหแต่ว่าวันนี้ตึงมากเลย อากาศหนาวเลยครับ ตั้งหน้าตั้งตาใส่เลย ฮะ
ดู
โอ้โห
เยี่ยวเยี่ยว
เฮ้ยว่าแต่จะพุ่งมา ตกใจมันเลยพ่อใหญ่นี่ ดูที่ขมับนะครับผมช้างตกมัน ดูนะครับเยิ้มถึงปากนะครับ ฝนตกลินๆนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากแก้ช้างตากฝนด้วยครับผม คนก็ผมก็แพ้น้ำฝนด้วยครับนี่ถ้าว่าเปียกฝนแรงๆนี่ ตุ่มขึ้นเต็มตัวครับแล้วก็คันนะครับคัน ตุ่มขึ้นเต็มตัวเลย ถ้าช่วงหน้าฝนทุกทีนี่ผมต้องเป็นไข้ทุกทีนะครับ
ช่วยได้เยอะครับเพราะว่า พอไม้ไม่อยู่นี่ ถ้าอากาศร้อนๆก็ จะแบบทำให้ช้างไม่กระหายน้ำมากครับ
ใช่ครับเพราะว่ากล้วยมันมีน้ำอยู่ข้างในครับ
เพราะว่า ให้น้ำได้อยู่ครับแต่พอเขาเริ่มออก ตรงอวัยวะเพศเขาออกลึงครับก็
ให้กินนะครับโยนให้กิน ห่างๆนะครับห่างๆ
ระหว่างรอพ่อไม้มากลับบ้าน
ใช่ครับตอนนี้
ช้างตกมันถึงเขาจะตกมันได้เขากระโดดใส่เราก็ต้องให้เขากินเหมือนเดิมครับ
ถ้าคุณพ่อ ไม่อยู่นะครับ เราก็จะ ไม่เข้านะครับผมพ่อใหญ่ไม่เก็บไม่อะไรครับ
จะไม่ใกล้เลยครับ
ไม่ใช่ครับไม่แตะเลยครับผม
แต่ผู้ใหญ่เขาจะรู้ครับว่าเวลาเดินมาโยนหญ้ากับเดินมาเก็บมูลเขาจะ อาการคนละอย่างครับ
ใช่ครับ
ถ้าเดินมาโยนหญ้านี่ เขาจะยอมครับเขาจะไม่มีอาการแบบ
ใช่ครับก็คือว่าอ้อนกินหญ้าครับผมถ้าว่ามาเก็บมูลเก็บอะไรงี้นี่
ตึงใส่ไม่
เขาก็จะไม่อ้อนแล้วครับผม
เอาจริงครับ
<laughs> เขาก็จะแบบตึงๆครับ
ก็ เราก็ถึงเขากระโดดใส่เราก็ ไม่ได้คิดมากครับเพราะว่ามันเป็นอาการของช้างตกมันครับ
ใช่ครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าช้างเขาตกมันครับเขาไม่รู้เรื่องนะครับผม
เขา จำใครไม่ได้ครับ
เหมือนคนเมาครับแต่ส่วนมากนี่ ช้างทหารตกมันนี่มันจะเข้ายากนะครับผมเข้ายากครับแต่ว่า
เขายากทุกเชือกครับทางช้างตกมัน
ใช่ครับทุกเชือกครับ พ่อเสกนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผม
บางครั้ง โอ้เขาเสีย
สุดยอดเหมือนกันครับอันนั้น
กว่าจะอยู่ได้ขนาดมัด คุณตามัด สองขาขนาดนี้ ยังหาทางวิธีกระโดดใส่ได้เลย
ใช่ครับผมไปโยนหญ้าให้ตอนไปดูคุณแม่นี่ ขามาไม่ได้นะครับแต่งวงนี่มาทันทีครับผม ยักษ์
อันนี้ตกมันแล้วบ่ฮะ
<laughs> อันนี้ตกมันเขายังนี่ฮะ
ตกมันแล้วบ่
<laughs>
ตกมันแล้วบ่
เออ
วันนี้นะตอนเที่ยงนักเลงใส่เลย สั่งถอยไม่ยอมถอยเนาะ
ดูครับนักเลงเจอนักเลงนะครับนี่
เอาบ่
เอาบอกฮะเอาบอดูครับดูเขาหลีตามอง
เอาไหม เอาไหม
<laughs> หนีแล้ว
ฮะ เมื่อตอนเที่ยงนี้นักเลงใส่นะครับ เอาน้ำมากิน
ยักษ์เอ้ย ยักษ์ เป็นไงไปทักทาย FC หน่อยเร็ว ทักทายหน่อยครับก่อนครับเสียง น่ารักนะครับนี่ยักษ์น้อยน่ารักมากครับ อาปากหน่อยอาปากโชว์หน่อย โชว์ฟันหน่อยสิ
หิว หิวหิว
ฟันสวยไหมฟันสวยไหม
หิวหิว
ขนาดน้อยเขานะครับนี่ ทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้านะครับ
รถอาพึ่งกระโดดมาแล้วครับ
โอ้โห ไม่เว้นนะครับผมดูครับนี่ตอนนี้ พิกาจูน้อยเขาเริ่มออกแล้วนะครับพิกาจูน้อย รู้สึกว่าจะเริ่มคึกเหมือนพี่งามแล้วนะครับ ผิวดำมากเลยยักษ์น้อยนี่ ยักษ์น้อยไม่ค่อยมอมแมมเท่าไหร่นะครับดูครับ แค่มีดินติดบนหลังนิดหน่อยครับเขาเล่นนะครับ <laughs> พอเขาจะเอาจริงๆหนีนะครับยักษ์น้อย ก็ไม่เท่าไหร่นะยักษ์นะ
โอ้ปองแปงว่ะ
<laughs>
ปองแปงเหมือนควานเลยโอ้อะไรวะ นอนลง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 
สุพรรษากับต้นอ้อก็อยู่ดีกินดีครับผม
นอนลงนอน นอนลงนี่ นอนลงนอนลง
สุพรรษาไม่เล่นกลเลยต้นอ้อก็ไม่เล่นนะครับเพราะว่าโรงใหญ่นี่จะมิดชิดนะครับผม
นอนลงแกลง นอนลง
ฝนไม่สาดไม่อะไรนะครับเขาก็จะ
นอนลงแกลง แกลง
ไม่ค่อยเล่นนะครับแต่โรงนี้นี่
แกลง แกลง
ฝนตกแรงฝนสาดเข้านะครับ
แกลง นอนลง
มีน้ำมีอะไรเปียกลงเขาจะเล่นครับ
เออนอนลงนอนลง
ไม่นอนไม่นอนเว้ยไม่นอนเว้ย
อยากลงอยากลง
อยากลองของหน่อยครับยักษ์น้อยนี่
ตั้งแต่มาอยู่นี่นี่สั่งไม่ได้เลยนะครับ ดู
ดูหางเขาดูหางเขาครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาสู้ครับสู้ครับ
เย่ได้ เย่ได้
ขาหลังอย่างเดียวครับ